ก็คืนให้เธอหมดแล้วไม่เหลือสักอย่าง ก็คืนให้ทั้งชีวิตและฝันที่เคยคุยกันไว้
กว่าจะกลับมาร้องเพลงดังประจำตัวทั้งคืนให้และยินดีได้สุดและก็เต็มเสียงแบบนี้ นักร้องสาวเสียงเท่ค่ะ Sarah Salola ใช้เวลาเป็นปีเลยนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะ ถูกควันบุหรี่เล่นงานทำให้เส้นเสียงอักเสบ จนต้องออกมาประกาศขอความร่วมมือจากคนดูบริเวณคอนเสิร์ตแล้วก็ตามร้านต่างๆค่ะช่วยงดสูบบุหรี่ระหว่างโชว์และสูบในที่ที่จัดไว้ได้ไหมนะคะ
คืนอิสระให้หมดแล้วนะ ส่วนความรักเนี่ย เดี๋ยวค่อยทยอยคืนทีหลัง
เพราะว่าควันบุหรี่ส่งผลโดยตรงกับนักร้องละค่ะ ร้องเพลงกันก็เป็นชั่วโมง หายใจหายใจทางจมูกหายใจทางปากเลี่ยงควันบุหรี่ก็ยากนะคะ ซึ่งหลังจากขอความร่วมมือไปค่อนข้างจะได้ผลค่ะ อาการเส้นเสียงอักเสบดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ไม่วายมาเจอพิษฝุ่นต่ออีก เลยต้องรักษาพบคุณหมอค่ะ ใช้เวลาดูแลตัวเองต่อเนื่องนะคะ เพื่อให้กลับมาทำงานใช้เสียงได้ปกติค่ะ
สวัสดีค่ะ ถ้าสมมติว่ามาเจอฝุ่นอย่างนี้ใช่ไหมคะเนี่ยอย่างอย่างวันนี้ต้องกินยาแก้แพ้ตั้งเช้า แล้วก็เย็นกลับไปกินอีกรอบไม่ถ้าถ้าขาดกิน เม็ดหนึ่งอ่ะก็เรียบร้อยแล้ว ส่วนใหญ่ที่ล่าแพ้หนักๆมันก็จะเป็นแบบบุหรี่ที่มันมีควันเผาไหม้บุหรี่ผัดข้าวอะไรเงี้ยนะผัดข้าวอะไรเงี้ยสองอย่างเนี้ยคือแบบแย่มากเออเจอแล้วจะแย่มากแต่ว่าหลังๆก็ไม่ค่อยเจอเพราะว่า หลังจากแบบ เหมือนคอออกไปว่าแบบเราแพ้อะไรเงี้ยเหมือน แฟนๆหรือว่าคนที่มาดูอะไรเงี้ยค่ะเขาก็พยายามปรับตัวเออซึ่งล่ารู้สึกว่าแบบขอบคุณมากอะไรเงี้ยค่ะ
กลับมาครั้งนี้ค่ะยังมาพร้อมกับข่าวดีของการเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งในเส้นทางศิลปินนะคะ เพราะว่าล่าสุดค่ะ Sarah Salola ได้ย้ายมาสังกัดค่ายเพลงใหญ่ Love Is เรียบร้อยแล้วค่ะ จากที่เคยสังกัดอยู่ค่ายย่อยในเครือนะคะ ทีนี้ตั้งเป้าหมายแล้วค่ะ อยากจะสร้างสรรค์ผลงานเพลงที่หลากหลายกว่าเดิม เพราะคิดว่าคนฟังและแฟนคลับอาจจะติดภาพจำนะคะ ว่าเพลงของซาร่าต้องเป็นเพลงแนวช้าๆเศร้าๆและอยากทดลองทำเพลงแนวอื่นดูบ้างค่ะ
ลายเซ็นใหม่เลยเนาะก็ คือทุกคนจะติดแบบเดิมก็จริงๆล่าไม่ติดหรอกแต่ว่าเราอยากล่าอยากให้ทุกคนเห็นว่าแบบว่าล่าสามารถทำมุมอื่นได้ด้วยอะไรเงี้ยแบบดนตรีมันอาจจะมีความแบบเท่ขึ้นหรือเปล่าขยับมากขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรืออาจจะไปทางแบบฝรั่งฝรั่งหน่อยหรือเปล่าเขาจะไปรู้อะ
มีทีมเบื้องหลังมากประสบการณ์เข้ามาช่วยดูแลงานเพลงแล้วนะคะซาร่าบอกว่าพร้อมลุยงานเต็มที่ค่ะ และส่วนตัวก็ยังจะกลับมาเล่นโซเชียลมากขึ้นด้วย เพราะว่าช่วงที่ผ่านมารู้สึกว่าเสพติดมากเกินไปค่ะ เลยทำ social detox ไปสักพักนะคะ ตอนนี้พร้อมและกลับมาเล่นเน็ตแล้วนะคะ ใช้โซเชียลมีเดียของตัวเอง จะได้เอามาใช้โปรโมทงานเพลงที่กำลังทำอยู่ละค่ะ
พร้อมถ้อยคำที่เธอฉัน